เอาละเปิดได้ด้วย
ไอ้ประตูเปิดได้เว้ย
อุ้ยจะตีกูหา
ตัว
ไปครับเราไม่มีรีรออะไรกันทั้งสิ้นเปิดไปเข้า
ไปเข้า
หน่วยกู้ภัยมาช่วยแล้ว
โอ้โหแล้วเนี่ย
ปิดไฟฟ้าเร็ว
โอ้โหรู้สึกว่าคอมนี่จะเทพมาก
โอ้โหคอมนี่เทพ เทพเทพเทพจัด
นี่มันมี
เอ๊ะ
เลเซอร์อะไรเนี่ย
มันเลเซอร์อะไรมันล็อกยังไม่ได้เลยสีเขียว
เราต้องลองหน
มันก็ดูหนังมากไป
กดอะไรได้บ้างไหมเนี่ย
ข้างในมันมี
เอ๊ะกดอะไร
เฮ้ยข้างในมันมีจอทีวีเราอยู่เว้ยเนี่ยมันโดดดูดิ
มีอะไรให้กดไหมเนี่ย
จอทีวีป่าเห็นปะ
เออเห็น
เอาไปดูกันบิ่งแน่
ไม่ได้เหมื
แล้วกูมาเหยียบหัวใค
อนมีให้ปลดล็อกตรงเนี้ยเจมตามมาดิออกมาข้างนอก
รวะเนี่ย
มาข้างนอก
ตรงไหนฮะไฟดับเหรอ
เฮ้ยเพลง
มีเพลงด้วย
อีเหี้ยหลอน
เฮ้ยเพลงอะไรวะเนี่ย
มาดิมึงเจมมาเข้าในนี้ดิ
หอน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมกำลังไปช่วย
เฮ้ยฮัลโหล
คุณ
ฮัลโหล
เฮ้ยถือปืนด้วย
เฮ้ยปืน
อ๋อนี่เขา
เขาเกิดเหตุอะไร
เกิดการยิงฆ่าตัวตายครับ
เฮ้ยคุณเป็นอะไรอ่ะอู้เฮ้ยเป็นไรครับเป็นไร
โอ้โห มีเพลงซึ้งด้วยครับ
ตายคาเก้าอี้เลย
นี่คือป่าครับ
นี่ไงนี่คือกล้องวงจรปิดเว้ย ไอทีนี่ไงกล้องวงจรปิดที่เราเดินไปเดินมา มึงลองให้เจมไปเดินเดี๋ยวมันจะขึ้นในจอนี้นะ
เฮ้ยมีกระดาษตรงนี้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
ช่วยเลย
อะไรที่ my final goodbye can hear him walking outside he's going to อ้าวเฮียกูยังอ่านไม่จบ
กดอีกรอบเลย
He's going to kill me soon
จะตีอะไรกันโพ่แพ้โพ่โพ่
Any of you แป๊บนึงนะ
โอเค
Please forgive me มันบอกว่า
สำหรับปิดรายการนี้ก็จะพูดยาวนิดนึงหน่อยนะครับคุณผู้ชมนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากพวกเราถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กด love นะครับผมก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับที่ทุกคนคอยกด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณมากครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์สนับสนุนผมนะครับว่าผมผิดตรงไหนผมจะได้แก้ไขถูกก็ขอขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์ให้ครับขอบ